สวัสดีครับ มาพ้อกับผมมื้อนี้บ่าวน้อยสิพามาเบิ่งชาวนา ห้าจี นะครับ ที่ชื่อว่าชาวนา ห้าจี ก็มันรวดเร็วนะครับเนาะบ่คือแต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ สองจี ครับ โทรซื่อๆก็ยังติดๆขัดๆนะครับบ่ค่อยสัญญาณบ่ค่อยดีว่าซั่นเถาะแล้วก็ช้านะครับซุมื้อนี้ครับ ห้าจี รวดเร็วอีหลีครับ เป็นภาพเป็นเสียงชัดแจ๋วครับ ครับบ่าวน้อยก็เลย เปรียบเทียบให้เบิ่งว่าชาวนา ห้าจี เป็นแนวใดมันก็สิเร็วนะครับ แบบว่ารวดเร็วทันใจ นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวนา ห้าจี คือว่าครับ ความสะดวกสบายรวดเร็วนะครับ ที่สิบกว่าไร่นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเขตที่สิบห้าเฮกตาร์ครับ เพราะว่าสิเป็นข้าวลงเกี่ยวได้นะครับ วิธี ห้าจี ก็เฮ็ดคือกันหรือว่าสิเป็นข้าวตั้งนะครับ ข้าวตั้งเกี่ยวได้คือกัน ข้าวลงเกี่ยวได้ข้าวตั้งเกี่ยวได้ครับ ใช้เวลาบ่โดนแป๊บเดียวเสร็จสิ้นครับ คือแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนโอ้ยครับครับเกี่ยวแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เทใส่รถเลยนะครับ เป็นเม็ดเทใส่รถกระบะไปเลย สะดวกสบาย เสียทีแต่เอาได้ตากแหน่จักหน่อยนะครับที่เทใส่รถเราก็เอาไปตากเพราะว่าบ่ได้ตากอยู่ไร่นานะครับ ต้องไปตากอยู่ลานพู้นล่ะครับ เอาไปเทใส่ลานอีกทีหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่มีพื้นที่ตากก็ลำบากแหน่เด้อครับ <laughs> ต้องแก่ไปโรงสีพู้นล่ะครับ หม้องมันแล้วทีเดียว เนี่ยครับเราก็เอามาตากไว้โรงไอ้ลาน หม้องใดมีพื้นที่พอได้ตากข้าวแหน่ก็เอามาเทใส่ลานแล้วก็ตาก ประมาณจักสองแดดนี่ล่ะครับ ถ้าแดดดีดีแนวนี้ก็จักแดดกว่าๆหรือสองแดดก็เก็บกู้ได้แล้วครับ เตะเบิ่งมันไงกินกินแล้วก็มันเก็บได้ครับ เราก็สิมาร่ายใส่กระสอบอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ ร่ายใส่กระสอบก็ขึ้นไปไว้ใส่เล้า ตามภาคอีสานเราก็สิมีเล้าข้าวเนาะ เทใส่เหล้าไว้หรือสิเรียงใส่เป็นกระสอบไว้ก็ได้ครับบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วนี่มันก็สิ บ่โม่นะครับ เอาบ่เสียนี่แหละครับ ชาวนา ห้าจี <laughs> รวดเร็วทันใจ เปรียบเทียบคือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะครับคุมื้อนี้เป็นภาพเป็นเสียง ชัดแจ๋ว บ่คือแต่ก่อนสะดุด โทรซื่อก็บ่ได้ยินดอกครับ <laughs> เดาเอาความก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมบ่าวน้อย สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ